ครับ สวัสดีครับ มาดูช่วงนี้คุณยายสาวหลอกสาวไหมนะครับ คุณยายประสบ สาวหลอกสาวไหม ดูนะครับ แม่ทุกท่านครับ คุณยายก็ไม่มีอะไรทำแล้ว ช้างก็ไม่มี แต่คุณยายก็ อยู่ที่สวนนี่แหละครับปางช้างเขาชีจันทร์ นี่ ฝักหลอกหรือว่าภาษา กลางเขาก็เรียก อะไรนะครับ ไอ้ที่ว่ามันเป็น ตัวไหมแล้วนะครับ คุณยายก็ทำอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวคุณยายทำ นี่นะครับ ดักแด้ดักแด้ ที่เอามาจากนั้นแล้วก็ ต้มไหมหมดแล้วก็ คือเป็นดักแด้นะครับ ก็เลี้ยงไม่ได้เยอะแล้วครับ เพราะว่ามัน โดนช่วงฝนด้วย แล้วก็มา ช่วงหนาวด้วยก็เลย ไม่ได้เยอะ แม่ท่านใดก็ คิดเห็นก็ทักมาได้เลยนะครับ เห็นคุณยายสมบูรณ์ที่ว่าคุณยายก็มาอยู่นี่ก็เลี้ยงวันเลี้ยงไหมไม่ได้กลับบ้านนะครับ ปางช้างเขาชีจันทร์ เดี๋ยวพาคุณแม่ไปดู ที่รังไหมด้วยนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เยอะไม่เยอะ ไม่กี่กระด้งเองครับ เหลือแค่นี้นะครับ มีท่านใดก็ทักทายมาได้เลยครับแม่ทุกท่านครับ ช่องยายสมบูรณ์ ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะครับ ที่เมตตาแวะมา ช่วยยายสมบูรณ์มาตลอดเลยนะครับ ที่คุณยายเขาสาวไหมแล้วนะครับ สาวไหม นี่เป็นไหมแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไปพันแล้วก็ไปฟอกแล้วก็ไปมัดมีมัดอะไรก็ เยอะแยะไปหมด แต่นี่ ยังเป็น เขาเรียกว่าฝักหลอกอยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน ยังไงก็ไม่รู้มันโดนฝนโดนแล้วก็ฝนแล้วก็ พอจะเขาจะเป็น ต้นไม้ก็ หนาวก็เริ่มพัดมาก็เลยเสียไปเยอะ อันนี้ก็ ที่คุณยายก็ทอผ้าไหมนะครับ แต่คุณยายช่วงนี้ก็ คือว่า สาวไหมสาวไหลด้วยนะครับ ยายก็ไม่มีเวลาทำ ยายสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านนะคะ
<laughs> แต่มือก็ไป <laughs> มือก็ไปปากก็พูดแต่มือก็ไป
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่มีเวลา นี่ก็ไอ้นี่ก็วันนี้ก็จะสองกระด้งวันละสองกระด้งตื่นแต่ตีตีสามนะครับ ที่ทำนี่ อันนี้ก็สาวหน่อยก็ สายหน่อยก็เหลือไม่เท่าไหร่ครับ ต้องใส่อีก ต้องใส่อีกพรุ่งนี้ก็จะเสร็จแล้วมั้งครับ คุณยายศพแกก็ มือก็ ปัดปัดปัดเพิ่งทานข้าวเสร็จนะครับ ดักแด้นะครับดักแด้ วานตอนเย็นก็ไปให้ยายจวบ ครับสวัสดีนะครับ ขอจบคลิปจบไลฟ์แค่นี้นะครับกราบขอบคุณแม่นะครับติดตามยาช่องยายสมบูรณ์ด้วยนะครับ กราบขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ